เร็วขึ้นเยอะเลย สุดยอด เดี๋ยวสักพักจะมีประกาศนะครับ ประกาศด่วนเลยทีนี้ ผมว่าผมลบหมดแล้วนะ ทำไมยังมีเหลือค้างอยู่อีก แถมขึ้นว่าลายนี้ไม่เล่นแล้วด้วย เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ผมลบเพื่อนจนเหลือศูนย์แล้วครับ แต่ยังมีคนเหลือค้าง อย่างข้างล่างนี่เข้าใจอยู่ ไม่เกี่ยว แต่น้องพวกนี้ยังเล่นอยู่หรือเปล่าครับ ว่าลบเกลี้ยงแล้วนะ โอเคครับ รอฟังประกาศนะครับ